สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา และผมเคยเขียนเป็นนิยายภาพการ์ตูนเล่มละ1 บาทขาย เพื่อหาเงินใช้ระหว่างที่เรียนปริญญาตรีศิลปะ ที่มศว.ประสานมิตร ในปีพ.ศ. 2509 จึงอยากจะนำมาเล่าลง YouTube ให้ลูกๆหลานๆได้ฟัง สำหรับเรื่องนี้มีชื่อว่า ลูกผีตอนที่ 1 บุญเชิด ข้าราชการ 46 สำนักงานเกษตรจังหวัด เพิ่งย้ายมาประจำที่สงขลาได้ประมาณ1 ปีเศษๆในครอบครัวมีนลินีภรรยาสาวและออสลูกชายวัย 5-6 ขวบมาด้วย นลินีไม่ได้รับราชการ จึงทำงานบ้านและเลี้ยงดูลูกอยู่กับบ้าน บุญเชิด ไม่ดื่มเหล้าและไม่มีอบายมุขใดๆ เลิกงานก็กลับมาบ้านจึงเป็นครอบครัวที่มีความสุขอย่างน่าอิจฉา บุญเชิดรักเอาใจลูกและภรรยา ภรรยาก็รักและเอาใจสามี ทั้งสองไม่เคยทะเลาะหรือทุ่มเถียงกันเลย จึงเป็นครอบครัวที่มีวิมานอยู่ในบ้านตลอดมา กระทั่งภรรยาตั้งท้องลูกคนที่สอง ที่นลินีเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คือมีอาการขุ่นมัว มีอารมณ์ขุ่นมัว ไม่ค่อยพูดค่อยจาและชอบทำตาขวางใส่บุญเชิดอยู่เสมอ แต่เพราะความรักบุญเชิดจึงไม่เคยถือสา โดยคิดว่าคนเริ่มมีท้องย่อมมีอาการแพ้ สภาพทางจิตใจย่อมเปลี่ยนแปลง แต่ยิ่งท้องแก่อาการของนลินีก็ยิ่งรุนแรง นลินีชอบรับประทานแต่เนื้อดิบๆ เช่นปลากุ้งสด และหอยลวกที่ไม่สุก และที่ทำให้บุญเชิดต้องวุ่นวายใจและเป็นทุกข์อย่างหนัก คือตาออด ลูกชายคนเดียวของเขา มักมีเรื่องถูกแม่ดุและทุบตีไม่เว้นแต่ละวัน ไป ไปให้พ้นไอ้เด็กบ้า ปกตินลินีไม่เคยใช้คำเช่นนี้กับลูกมาก่อน หรือไม่ก็ ไปให้พ้นพ้นเดี๋ยวกูจับมาขอเสียหรอก อะไรประมาณนี้ ซึ่งบุญเชิดตกใจมาก เพราะภรรยาไม่เคยมีอารมณ์ร้าย และไม่เคยใช้คำแบบนี้กับเขาหรือลูกๆ บุญเชิดได้แต่คิดว่า ไม่รู้ภรรยาเป็นอะไร จะว่าเพราะแพ้ท้องก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้ และที่ร้ายไปกว่านั้น เย็นวันหนึ่ง เมื่อบุญเชิดกลับมาจากทำงาน ออสลูกชายวิ่งตัวสั่นมาหาเขาและฟ้องว่า คุณพ่อฮะ คุณแม่ไม่รู้เป็นอะไร ออสไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แต่วันนี้คุณแม่แลบลิ้นยาว แล้วขู่จะบีบคอออสให้ตาย เฮ้ย แบบนี้มันเกินไปแล้ว บุญเชิดอุทานอยู่ในใจ ลูกชายฟ้องต่อไปว่า ออสกลัวคุณแม่ฮะออสไม่กล้าอยู่กับคุณแม่แล้วฮะ บุญเชิดฟังแล้วใจหายดึงตัวลูกชายเข้ามากอดหอมแก้มแล้วปลอบลูกไปว่า คุณแม่กำลังจะมีน้องนะลูก คุณแม่อารมณ์ไม่ค่อยดีลูกอย่าไปรบกวนคุณแม่สิ เห็นลูกบ่นอยากมีน้องอยู่ไม่ใช่หรือ อยากได้ครับออสอยากเลี้ยงน้องออสเหงา เด็กชายแสดงอาการดีใจทันทีแต่บุญเชิดนึกอยู่ในใจ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งร้ายหนักขึ้นทุกวัน แล้วทำไมตอนที่นาลิลีท้องลูกคนแรกคือออสเธอจึงไม่เคยเป็นเช่นนี้ ส่วนออสนับแต่วันนั้นพอพ่อออกจากบ้านออสก็รีบเลี่ยงหลบออกนอกบ้าน เขาไม่กล้าอยู่ใกล้แม่ส่วนแม่ก็ทำท่าแปลกๆเช่นชอบปิดประตูหน้าต่างหมดแล้วก็เดินวนเวียนอยู่ในบ้าน ออสลำบากมากเพราะไม่กล้าเข้าบ้าน ทำให้นมน้ำอาหารต่างๆที่พ่อจัดเตรียมไว้ให้บนโต๊ะในครัวและในตู้เย็นออสไม่กล้าเข้าบ้านไปเอามากิน ส่วนบุญเชิดพอเลิกงาน กลับเข้าบ้านก็ได้แต่เป็นทุกข์เมื่อเห็นลูกชายเตะอยู่ที่โคนไม้หน้าบ้านก่อนจะวิ่งมาหาเขาแสดงว่าตลอดวันลูกชายไม่เคยได้อยู่ในบ้าน ขณะที่บ้านของเขาทั้งบ้านหน้าต่างและประตูปิดหมดทุกบาน ทำไมลูกไม่อยู่ในบ้าน แล้วใครปิดประตูหน้าต่างหมด กลัวอะไรกันกลางวันแสกๆบุญเชิดพูดออกมาดังๆขณะเข้าไปในบ้านจัดการเปิดประตูหน้าต่างเท่าที่จำเป็นทุกบาน แม่เป็นคนปิดออสไม่ได้ปิด งั้นลูกก็ไม่ได้อยู่ในบ้านนะสิดูสิ นมน้ำข้าวปลาอาหารที่พ่อเตรียมไว้ให้ทั้งในตู้เย็นและบนโต๊ะไม่มีรอยกินเลย แล้วลูกอยู่ได้ยังไง ไม่หิวหรือแต่เอ๊ะ ประโยคหลังบุญเชิดร้องออกมาดังๆเพราะพวกกุ้งหอยปูปลาไก่สด ที่เขาซื้อไว้ พร่องไปจากตู้เย็นเกือบหมด แล้วใครเอาอาหารสดพวกนี้ไปไหนหมด เขาถามภรรยาแต่ณลินีไม่ตอบหลบหน้าเขาแล้วเดินหนี อาการของณลินีคล้ายๆกับไม่ใช่เธอ แต่เธอเป็นใครอีกคนหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยรู้จัก ตายแล้วลูกพ่อแล้วลูกไม่หิวแย่หรือ ไหนบอกพ่อสิวันนี้ลูกได้กินอะไรบ้าง บุญเชิดถามลูกชายน้ำตาไหลรินสงสารลูกลูกชายหยิบขวดน้ำเปล่าชูขึ้นกับห่อขนมปังกรอบห่อใหญ่ ที่มีรอยกินไปครึ่งห่อ ที่เขาซื้อมาไว้สำหรับกินกับกาแฟ ให้พ่อดูบุญเชิดจึงเข้าใจและหันไปมองภรรยาซึ่งเดินหนีเข้าห้องนอน ก่อนค่ำวันนั้นบุญเชิดลงมือหุงข้าวและทำอาหารกินเอง ทำเสร็จอาบน้ำอาบท่าไปเรียกภรรยามากินข้าวเธอก็ไม่มากิน ไม่พูดและไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น นี่ภรรยาของเขาเป็นอะไรไปแล้ว นับวันที่ท้องโตก็ยิ่งหนัก บุญเชิดตัดใจไม่พูดก็ไม่ต้องพูด ไม่กินก็ตามใจแต่จัดอาหารให้ แจกจัดอาหารไว้ให้บนโต๊ะอาหาร ขณะเข้านอนนลินีก็นอนหันหลังให้เขา บุญเชิดไปทรุดกายลงนอนลงข้างๆภรรยาครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าเนื้อตัวของเธอเหม็นสาบราวกับคนไม่อาบน้ำมาเป็นสิบสิบวัน ก็ใช่แล้วที่เธอไม่อาบน้ำเพราะตอนนั้นผมเผ้าของนลินีถูกปล่อยไว้ยาวเป็นกระเซิงไม่เคยใช้หวีหรือสระผมมานานเท่าใดแล้วก็ไม่รู้บุญเชิดทนนอนห้องเดียวกับเธออยู่ครู่หนึ่งก็ต้องลุกเดินออกไป เขาไปเคาะประตูห้องลูกชายแล้วก็ขอนอนกับลูกชายที่ในห้องลูกชาย อย่างไรก็ตามบุญเชิดก็ยังรักภรรยาอยู่เสมอแม้เธอจะไม่ค่อยยอมพูดด้วย เธอชอบรับประทานเนื้อหมูไก่บุญเชิดก็หาซื้อมาตุนไว้มากๆนี่จ๊ะ เนื้อนี่น้องจะให้พี่ทำยังไงบ้างบอกสิจ๊ะพี่จะได้ทำให้น้องทาน แต่พูดไปเท่าใดนลินีก็ยังไม่ยอมพูดด้วยสักครั้ง ขณะที่นลินีมองแล้วได้แต่นึกอยู่ในใจ เนื้อนั่นน่ากินไปลึก เห็นแล้วน้ำลายไหล ระยะที่นลินีท้องได้5 เดือน บุญเชิดต้องเข้าครัวเองทุกวัน เอ๊ะตะกี้ เราวางพวงเนื้อหมูไว้ตรงนี้นี่หว่าหายไปไหนแล้ว บุญเชิดถาม ตนเองพลางมองหาไปรอบๆพ่อหาอะไรฮะ ออดลูกชายถาม เนื้อหมูลูกออดเห็นเนื้อหมูที่พ่อเพิ่งซื้อมาแขวนไว้ตรงนี้ไหม ไม่เห็นนี่ครับ ตะกี้ออดช่วยพ่อล้างจานอยู่หลังบ้านน่ะ นี่จ๊ะเห็นเนื้อหมูที่พี่ใส่กะละมังไว้ตรงนี้บ้างไหมจ๊ะบุญเชิดหันไปถามภรรยาซึ่งยืนหันหลังให้อยู่ตรงประตูครัว ไม่เห็น นลินีตอบทันทีแต่เสียงแหบกร้าวไม่ใช่เสียงของเธอ เอ๊สงสัยนางเหมียวคงคว้าเอาไปซุ่มกินเสียแล้ว นางนี่ไม่น่าตะกละกินของดิบเลย บุญเชิดบ่นแต่พอเดินจะไปเปิดตู้เย็นหยิบเนื้อไก่มาทำแทนเขาเห็นคราบเลือดติดที่ริมฝีปากของนลินี เอ๊ะนั่นรอยเลือดเธอเพิ่งไปกินอะไรมา บุญเชิดร้องโวยวาย เปล่าคือว่าน้องกินหมากนะ แล้วลืมเช็ดปาก นลินียืนเอาผ้าเช็ดปากเป็นพัลวัน ก่อนจะเอามือไปเช็ดผ้าถุงต่อ ซึ่งเป็นกิริยาอาการที่สกปรกมาก และบุญเชิดไม่เคยเห็นอาการเยี่ยงนี้ของภรรยามาก่อน แต่ด้วยความรักทั้งหวังว่าสักวันหลังจากเธอคลอดลูกแล้วเธอคงจะหายจากอาการนี้บุญเชิดจึงปล่อยไป แต่ก็ยังคงซื้อของสดคาวต่างๆมาใส่ไว้ในตู้เย็นทุกๆวัน และเมื่อเปิดตู้เย็นก็จะพบว่าพวกอาหารเนื้อสดคาวหายไปเกือบหมดทุกตู้ ทุกๆครั้ง จากตอนแรกสงสัยกลายเป็นความไม่แน่ใจ และทำให้บุญเชิดรู้ว่าอาการของภรรยาไม่ใช่อาการของคนแพ้ท้องอย่างธรรมดาธรรมดาเสียแล้ว เมื่อจะออกไปทำงานเขาจึงนำออดลูกชายไปฝากไว้ที่ศูนย์เด็กเล็กของเอกชนแห่งหนึ่งให้ลูกเล่นอยู่ในความดูแลของครูผู้ควบคุมเด็กและเพื่อนเพื่อนเด็กที่นั่นเย็นเลิกงานจึงขับรถไปรับกลับมาบ้าน บุญเชิดปล่อยเหตุการณ์นั้นผ่านมาจนกระทั่งภรรยาปวดท้องจะคลอด แต่นลินีไม่ยอมไปคลอดที่โรงพยาบาลเธอกลัว เธอพยายามขัดขืนทุกวิถีทางเขาจึงไปจ้างหมอให้มาทำคลอดที่บ้าน แต่แล้วบุญเชิดก็ต้องนำนลินีส่งโรงพยาบาล เพราะเด็กในท้องโตผิดปกติและไม่ยอมคลอด หมอบอกเขาว่าจำเป็นต้องผ่าตัดเอาเด็กออก ที่โรงพยาบาล2 ชั่วโมงผ่านไปเด็กก็ยังไม่ยอมออก หมอก็ยังไม่ออกมาจากห้องคลอด บุญเชิดรอไปอีก1 ชั่วโมงจนหมอเดินออกมา เป็นไงบ้างครับหมอเมียผมคลอดลูกแล้วใช่ไหม ลูกของผมหญิงหรือชายแข็งแรงดีไหมครับ บุญเชิดระดมยิงคำถามใส่หมอหมอมีสีหน้าอาการตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด ผมเสียใจด้วยลูกของคุณ ลูกของผมเป็นยังไงครับ เขาตายมาแต่ในท้อง ตายในท้องอะไรกันเป็นไปได้ยังไง ก็ท้องเธอโตออกอย่างนั้นหมอทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เขาตายในท้องยังดีกว่าให้เขามีชีวิตอยู่นะคุณหมอพูด คุณหมอหมายความว่าอย่างไรลูกผมพิการหรือครับ บุญเชิดตกใจมาก ยิ่งกว่าพิการเขาเป็นเด็กประหลาด ประหลาดกว่าครั้งไหนๆที่หมอเคยพบมา คุณหมอตอบ คุณเข้าไปดูด้วยตนเองด้วยตาตนเองดีกว่า หมอชวนเขากลับเข้าห้องคลอด โธ่ลูกเวรกรรมอะไรเนาะบุญเชิดคิดไปต่างๆนานายืนทำใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินตามหมอเข้าไป ร่างนั้นห่อไว้ด้วยผ้าสีขาวสะอาดตา คุณหมอค่อยๆแก้ห่อผ้าออกเผยให้เห็น คุณพระช่วยอะไรกันนั่น ร่างที่มีขนาดโตกว่าเด็กแรกเกิดทั่วไปผิวกายมีสีออกไปทางเขียวๆมีขนสีเทา ประการที่สำคัญร่างนั้นมีขาแขนขาลีบหัวโตท้องป่อง ในตากลวงลึก จมูกงุ้มมีเขี้ยวแหลมเล็กโผล่ออกมานอกริมฝีปาก ลักษณะไม่ใช่คนแต่คือสัตว์ป่าชัดๆ แต่ไม่ใช่พิการ เพราะทุกอวัยวะดูปกติเพียงแต่ผิดสัดส่วนของมนุษย์แต่คล้ายๆกึ่งสัตว์กึ่งมนุษย์ แต่ก็ดีที่ว่านลินีกลับมาสู่ความเป็นปกติเหมือนเดิม อาการเฉยชาบึ้งตึงแบบที่เคยเป็นมาก่อนคลอดหายไปเธอกลับมาเป็นนลินีคนเดิมทุกประการ นลินีขอดูลูกแล้วตกใจแต่ก็ไม่รู้สึกเสียใจนอกจากว่า เมื่อทางโรงพยาบาลจะเอาไปดองไว้เพื่อการศึกษาเธอไม่ยอม แต่จะขอเอาออกไปเผาหรือฝังที่บ้าน หรือไม่ก็ขอเอาไปไว้ดูสัก 3-4 วัน เพราะร่างนั้นไม่ได้เปื่อยเน่า หรือว่ามีกลิ่นเป็นที่น่ารังเกียจแต่อย่างใด ในใจของเธอผู้เป็นแม่รู้สึกว่า ร่างนั้นน่าจะมีชีวิต เพียงแต่ไม่ได้หายใจเข้าออก อย่างเด็กธรรมดาทั่วๆไปเท่านั้น ทั้งยังดูเหมือนว่า อยู่ในลักษณะนอนหลับ ซึ่งหมอก็ยอมตามใจผู้ป่วย สองสามีและภรรยาจึงพาลูกกลับมาบ้าน อุปกรณ์สำหรับเด็กเกิดใหม่ที่ซื้อหามาเตรียมไว้ก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเป็นมุ้งหมอนเบาะที่นอนเด็กอ่อนผ้าห่มถูกจัดวางในเปลที่จัดไว้ในห้องเล็กซึ่งเป็นห้องเด็กอีกห้อง อันอยู่ติดกันกับห้องของบุญเชิดและนาลินี น้องรู้สึกว่าเขายังจะมีชีวิตอยู่นะคะ น้องขอดูแลเขาไปอีกสักพัก เพราะไหนๆเขาก็เกิดมาเป็นลูกเรา เขาอาจมีความจำเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ จึงต้องเกิดมาเป็นอย่างนี้ นาลินีพูดกับสามี พอดีกับว่าเรื่องแบบนี้ เคยเกิดขึ้นตามชนบทไทยมาหลายที่หลายครั้ง เช่น ลูกกรอก เด็กตัวเล็กๆเท่านิ้วก้อย แต่มีอวัยวะครบ เพียงแต่ไร้ชีวิต หรือเด็กที่เกิดมามีสี่แขนแบบพระนารายณ์หรือบางคนก็เกิดมามีเขี้ยวงอกออกมาจากปาก ที่คนไทยโบราณมักถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคล เป็นสิ่งชั่วร้ายมาเกิด บางคนถึงกับเอาไปฝังเสียทั้งอย่างเป็นๆ แม่ผมเคยเล่า เพราะไปติดยึดเอาแค่รูปร่างภายนอก แต่บางคนเลี้ยงไว้พอเติบโตก็กลายเป็นเด็กดีคนดี สร้างความร่ำรวยให้พ่อแม่ เล่ามาถึงตรงนี้ ผมผู้เล่าขอพาออกนอกเรื่องสักนิด เรื่องลูกกรอก คือเด็กที่เกิดมาผิดปกติ ผมเองผู้เล่าก็เคยมีกับเขาหนึ่งคน เหตุเกิดขึ้นตอนที่ผมเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดควรนิยมตะกัวป่า แต่ในปีพ.ศ. 2518 ผมสอบได้ไปเรียนต่อปริญญาตรีวิชาเอกศิลปะที่มศว.ประสานมิตร โดยช่วงไปเรียนต่อผมให้ภรรยามาอยู่กับครอบครัว พ่อแม่ของเธอ เป็นการชั่วคราวที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร แต่ผมก็เดินทางจากกรุงเทพกลับมาเยี่ยมลูกและภรรยาทุกๆเดือน หรือบางเดือนถ้าชั่วโมงเรียนว่างผมก็มา2 สัปดาห์ต่อครั้ง ปีนั้นผมมีลูกหญิงชาย2 คน ลูกผู้หญิงอายุ6 ขวบ ลูกชายอายุ3 ขวบ วันหนึ่งในราวๆเดือนมีนาคม พ.ศ. 2519 ภรรยาบอกผมมาก่อนหน้านั้น ราว3 เดือนแล้วว่าประจำเดือนของเธอไม่มา เธอน่าจะท้องลูกคนที่3ผมก็ดีใจที่จะได้มีลูกอีกคน แต่ท้องของเธอก็ไม่ได้โตขึ้น เธอจึงอยู่ของเธอมาตามปกติ กระทั่งวันที่ว่าเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเธอปวดท้องจึงเดินเข้าส้วมหลังบ้าน ปรากฏว่าเมื่อเธอเดินออกมาสิ่งที่เธอถืออยู่ในมือคือทารกเพศชายมีขนาดร่างกายประมาณ2เซนติเมตรและยาวประมาณ 2.5 เซนติเมตรอยู่ในท่างอเข่าแขนสองข้างกอดอกมีอวัยวะตาหูปากจมูกครบถ้วนแม้แต่อวัยวะเพศชายเหมือนทารกที่ครบกำหนดคลอดทุกประการเพียงแต่ว่าร้ายชีวิต ผมเสียความรู้สึกมากแต่ไม่รู้จะคิดหรือทำประการใด นอกจากพ่อตาและแม่ยายทั้งสองช่วยจัดการโดยไปตามหมอไสยเวทคนหนึ่งมาทำพิธีสวดมนต์พิธีพร้อมให้ผมและภรรยานั่งประนมมือและหมอให้หาตลับขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วมา1 ตลับ ในตลับปูด้วยผ้ากำมะหยี่สีแดงเหมือนจัดให้เป็นที่นอนอย่างดีและปิดฝาตลับก่อนวางในตู้กระจกที่ภายในตู้มีสิ่งของเครื่องใช้จำพวกเครื่องแก้วโถแจกันมีค่า ในใจของผมรู้สึกเศร้าที่เหตุการณ์มาเป็นเช่นนั้นเพราะผมรักลูกมากได้แต่นึกอธิษฐานว่า ลูกเอ๋ย พ่อกับแม่คงไม่มีบุญมากพอเจ้าจึงไม่เติบโตออกมาเหมือนพี่ๆของเจ้า พ่อขอให้เจ้าไปเกิดมาใหม่แล้วเราจะได้มาอยู่พร้อมหน้ากันเป็นลูกของพ่อและแม่ต่อไปนะลูก พอดีตอนนั้น มหาวิทยาลัยปิดเรียนผมจึงอยู่ที่บ้านพ่อตาและแม่ยายได้นานจนกว่ามหาวิทยาลัยจะเปิดเรียน ทุกวันผมกับภรรยาจึงได้แต่มองดูตลับที่ปิดสนิทบางวันเปิดออกดูก็เห็นเป็นซากแห้งๆเล็กลงกว่าเดิมก็รีบปิดฝาไว้ดังเดิม และเราก็มีความเชื่อว่าเขาอาจเป็นลูกกรอกที่เกิดมาเพื่อบันดาลความโชคดีมีสินทรัพย์ให้กับเรา ผมกับภรรยาจึงพยายามรักษาศีลห้าและใส่บาตรพระเพื่อกรวดน้ำอุทิศบุญให้เขาทุกวันบางวันที่เป็นพระวันพระเราก็ไปวัด แต่ทว่าการที่เราเอาลูกกรอกใส่ตลับปิดฝาแล้วเอาใส่ตู้กระจกไว้นั้น ก็มีเรื่องที่ทำให้ลูกกรอกต้องจากเราไปนิรันดร์ เมื่อพี่สาวคนโตของภรรยา ออกความเห็นชี้แนะเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อเห็นเราใส่ซากลูกกรอกไว้ในตลับ ก็ท้วงติงขึ้นว่า มึงเอาใส่ตลับแล้วปิดฝาไว้แล้วเขาจะออกมาช่วยเองสองคนได้อย่างไร เองปิดเปิดฝาแล้ววางในตู้กระจกก็พอเขาจะได้หายใจได้ ซึ่งผมก็ไม่ทันรู้ว่าเขาบอกแนะนำกันตอนไหน มารู้อีกทีก็พบว่าในตลับลูกกรอกเหลือแต่ขุ่นผงอยู่เล็กน้อย ส่วนซากร่างของลูกกรอกผมเดาว่าถูกมดกินจนเกลี้ยงไม่เหลือเลย เล่ามายาวเรื่องลูกผีมาออกที่ลูกกรอกไปจนได้ ถ้าอย่างนั้นเรื่องลูกผีที่ยังไม่จบก็ต้องเพิ่มอีกตอนแล้วล่ะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และติดตามรับฟังได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองชื่อเป็นภาษาไทยนะครับขอบคุณมากครับ